Driven with the passion of a champion. Of a champion. 'Cause winning my only option. So it's pedal to the metal when I'm gassing it. Victory is mine, can't nobody stop it. I'm my only competition. Chasing my ambition, I ain't stopping till I get it, nah. They said I couldn't do it, let me show them how. Every time is my time, my time's now. Both my hands raised when it's all done. Nothing you can do to stop a champion. I said both my hands raised when it's all done. Yeah. Nothing you can do to stop a champion. My reflection, is this who I wanna be? Need a new direction. Yeah. Got to chase my destiny. This is my destiny. I need a resurrection. Yeah. Won't be the death of me. Look. I need a sign from heaven. I need a sign. 'Cause I know I still believe.
Yeah.
I'm a champion. I'm a champion. Can't take that away. Rose up from the dirt, reborn through the pain, like a phoenix.
ขอต้อนรับสู่แมตช์ที่ทุกท่านรอคอย หวังว่าทั้งสองทีมจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ครับ และนี่คือ 11 ตัวจริงของทั้งสองทีมครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณ บล็อกได้เยี่ยมครับ แทงทะลุ แทงทะลุได้สวยมาก ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกครับ ดูว่าจะมาแผนไหน แบบนี้รอดยากครับ เป็นใบเหลืองแน่นอน อย่างดีที่ไม่เสียหายมากกว่านี้ พวกเขาพยายามสร้างพื้นที่ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม ออกบอลไปข้างหน้า แทงทะลุช่องไปทางขวา ลองจ่ายทะลุช่อง เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ เข้าไปแล้วครับแต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ จังหวะนี้ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูอ่านเกมได้ขาดจริงๆ โอกาสดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้เซฟได้สวยครับ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม พวกเขาเอาบอลกลับมาได้ แต่บอลหลุดออกหลังไปซะก่อน เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ เกือบแล้วครับ นิดเดียวจริงๆ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ ไปกับบอลได้ดีมากครับ ตำแหน่งเหมาะแล้ว ผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะจากประตู ซัดแรงแบบไม่ต้องรับเลยครับ เพราะบอลออกไปเองอยู่แล้ว แล้วก็จบ 45 นาทีแรกของการแข่งขันครับ มาชมกันต่อในครึ่งหลังครับ เก็บบอลไว้ก่อนครับ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ เข้าไปแล้วครับแต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ เอาละครับหลุดเดียวมาแล้วเหลือแค่ผู้รักษาประตู อ้าวเสียบอลซะแล้วครับ จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ แทงทะลุได้สวยมาก ผู้รักษาประตูจัดการได้สบายๆ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม แทงทะลุ จ่ายไปข้างหน้า เป็นเซฟอภินิหารก็ว่าได้ผู้รักษาประตูช่วยทีมไว้ได้ในจังหวะที่สำคัญสุดๆครับ ไม่น่าเชื่อว่านักเตะระดับนี้จะพลาดโอกาสแบบนี้ได้ครับ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ จ่ายทะลุ ทำลายการครองบอลได้ผลครับ เข้าไปแล้วครับแต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ เซฟได้สุดยอดครับ